คุณไมมิ้นบอกแม่ไม่สบายทานยาอะไรได้บ้างไหมอ่ะทุกคนเอาสมุดปากกามาจดนะคะในคุณแม่ที่ท้องนะคะแล้วเป็นไข้หวัดนะวงเล็บนะคะไข้หวัดนะ แล้วแบบต้องการจะหาซื้อยาง่ายๆกินเองที่ปลอดภัยในเด็กนะคะมีอะไรบ้างอันแรกนะคะพารานะทานได้เลยนะแต่พาราแนะนำนะในคนท้องห้ามทานเกินหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ในระยะห่างระหว่างหนึ่งเม็ดเนี่ยต้องเกินหกชั่วโมงขึ้นไปนะคะและทานห้ามติดต่อกันเกินห้าวันทานเฉพาะเวลามีไข้หรือปวดจริงๆเท่านั้นห้ามทานเพื่อที่จะกันนะคะอย่างเช่นบางคนบอกว่าอุ้ยทานกินพารากันไข้ไว้ก่อนดีไหมอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะต้องทานเมื่อมีอาการเท่านั้นเพราะว่าพาราเองก็ไม่ได้แบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานได้ปลอดภัยแต่ว่าต้องทานแบบสมเหตุสมผลติดต่อกันไม่เกินห้าวันตัวที่สองนะคะก็คือยากลุ่มยาแก้แพ้ต่างๆลดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้แพ้แก้คันนะคะกลุ่มนี้ที่ปลอดภัยที่สุดก็จะเป็นตัวคลอเฟนิรามีนก็คือตัว ซี พี เอ็ม เม็ดเหลืองๆนั่นแหละค่ะที่กินแล้วง่วงนอนทานได้เลยตัวถัดมาก็คือเป็นพวกลอราทาดีนนะคะเป็นเป็นพวกลอราทาดีนเซทริซีนอะไรเงี้ยทานได้นะคะอันที่สามก็คือยากลุ่มยาแก้ไอละลายเสมหะนะคะตัวเดียวที่แนะนำก็คือไบโซวอนนะคะอันนี้ทานได้เลยนะคะ เนาะอันนี้ส่วนยาฆ่าเชื้อไม่แนะนำให้ซื้อทานเองนะคะแนะนำให้ไปตรวจก่อนว่ามีการติดเชื้อที่คอจริงนะคะถึงจะทานนะโดยส่วนใหญ่อะเวลาเราเป็นหวัดอะส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสค่ะไม่ค่อยเป็นแบคทีเรียหรอกนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจ็บคอเนี่ยลองเอาน้ำอุ่นใส่น้ำผึ้งนะแล้วก็น้ำมะนาวนะคะแล้วก็จิบดูก่อนหรือว่าใช้พวกเอ่อตัวพ่นคอแก้แก้ เขาเรียกอะไรอะแก้เจ็บคอใช้ได้นะคะแต่ดูตัวที่ไม่ผสมยาฆ่าเชื้อแล้วก็ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะพวกยาอมอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะอืมก็เป็นกลุ่มนี้ไปก่อนนะแต่ถ้าคุณแม่คนไหนท้องเสียนะคะถ้าท้องเสียเนี่ยอาจจะทานเป็นพวกโปรไบโอติกอาแต่ไม่ได้สิโปรไบโอติกสำหรับท้องผูกอาจจะทานเป็นพวกน้ำเกลือแร่นะคะอาจจะทานเป็นพวกน้ำเกลือแร่อะไรเงี้ยส่วนยาฆ่าเชื้อก็แนะนำไปตรวจก่อนเหมือนกันนะคะอืม ส่วนคนไหนที่ท้องผูกนะคะก็สามารถทานพวกไฟเบอร์ทางการแพทย์นะคะพวกมิวซิลินไฟโบเจลอันนี้ทานได้นะคะอาจจะทานแบบหนึ่งซองก่อนนอนก็ได้นะคะกินน้ำตามเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มยาถ่ายยาระบายพวกแลคทูโรสอันนี้ก็ใช้ได้นะคะอ่าหรือว่าพวกโปรไบโอติกที่สำหรับคนท้องนะก็ทานได้นะคะ ประมาณนี้นะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลียขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย